Na nĩguo mũthĩ akoragwo mwaki na nĩanjĩrĩte ndigakũhikie. Anyona mũciĩ nĩekũrakara na kĩarakara we ndahotaga. Anyona mũciĩ nĩekũrakara we anyona mũciĩ nĩekũrakara we na nĩguo mũthĩ akoragwo mwaki na nĩanjĩrĩte ndigakũhikie. Anyona mũciĩ nĩekũrakara we anyona mũciĩ nĩekũrakara we na nĩguo mũthĩ akoragwo mwaki na nĩanjĩrĩte ndigakũhikie.
Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหา ID เกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ TP7 รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุก ID ที่ท่านได้ซื้อไปนั้นมีประกันหลังการขายทุก ID เครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย 100%ทาง TP7 จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ เซตทั่วไปตีไว ความเร็ว critical rune 36 วันนี้ผมเอา rune มาหานะครับเพื่อนๆก็จริงๆผมจะเอา rune ตีไว 26 มาเพื่อที่จะฟาร์มเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าดันไปกดริ 36 นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ขวาล่างที่ rune ที่ผมจะใช้จริงๆนะครับ หาย ผักสามโคตรสวยแต่ว่า ได้อยู่ ไม่มีผลิตมา ไม่น่ามีปัญหาแล้ว ไม่มีผลิตไม่น่ามีปัญหาแล้ว <laughs> โคตรมั่วทรง
ฝากดูบัฟแดงศัตรูที
โคตรสวย ยีน่าไปไหนแล้ว โอเค เสียล้าง เราเล่นได้อีกรอบปะวะ โอ้ทำอย่างนี้ได้เลย
ช่วยด้วย
สอง
skill ultimate ยังไม่พร้อม
มันเหมือนจะมีคนขึ้นมาลิเลีย ฟิวก็มาต่อเลย
ป้อมเลน
วิ โอ้มันโอบ สะบัดทีนะไม่มีโอบได้เร่งเลือดอีก น่าจะเล่นได้อีก
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
เราเคลียร์บอลไงเราเคลียร์บอลก่อนเราเคลียร์บอลก่อน
Beauty varies in form.
เดี๋ยว <laughs> เรียกเพื่อนมาตีมก่อนอะ เล่นได้ครับเล่นได้ครับกลับบ้านมาก่อนนะครับแล้วค่อยเล่น <laughs> สวย ไม่ถึง ชี้หายแล้วไอ้ฮัท Oh shit โอเค
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
<laughs> ไปอยู่ใกล้ไม่ได้ครับเดี๋ยวมันกระโดดใส่ผมเมื่อกี้ จิงโจ้เมืองไทย นี่โดดหลบบ่อ สวยครับ <laughs> กระโดดหลบบ่อ จิ้ม โดนควง หาจังหวะตั้งนาน โดนจิ้มควง
ของเราถูกโจมตี
ตีครับ วันนี้ จิ้มควงเอาแล้ว เปิดบรรยากาศ ให้มันควง จิ้มจิ้มตูด กระโดด <laughs> ควง จิ้มตูด ควงจิ้มตูดควง เข้าแดงนี่ครับรออะไร ชิบหายแล้ววะ ไอ้ฮัท ฮะโซน โอเคยังไม่ตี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  ขอยาจิ้ม
Captivating, right?
หรือว่า ก็เกิดก่อนแล้วกันนะครับ
Makeup brings me the joy of having a thousand different looks.
หืมสักทีบ่สกามบ่น้องสกามบ่น้อง <laughs>
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ผมต้องกลับไปรีว่ะครึ่งหลอดแล้วอ่ะ3 stack คือปัญหาตอนนี้ผม กำลังคิดอยู่ว่าผมจะเข้าไฮยาเตะยังไงวะ เข้ายากมากเลย ฝั่งเขาอะไฮยาเตะแบก เล่นโคตร safe แบบเงินหมื่น จิ้มหนึ่ง วิ โอ้งานเข้าละ แต่ได้อยู่ครับไวเลยเกิด โอ้โหตื่นเต้นทุกเกมเลยว่า ถอยมาเลยถอยมาเลยถอยมาเลย
Beauty
ต้องเล่นไหนต้องเล่นไหน
form.
มันจะไปโถมไอ้นี่มาโถมล็อกซี่ ต้องช่วยเคลียร์ โอเคเคลียร์ตามเลน ไม่นะเลนกลาง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ช่วยล็อกซี่ช่วยล็อกซี่ช่วยล็อกซี่
Creative makeup is an art. Blazing the fire.
ต้องรอ buff หมดครับ เคลียร์ creep จะตายอยู่แล้ว หมาม่วง
Be brave trying out different styles.
ท่านแน่เลยว่าผมเดินกลับมาซิโอเคหมดแล้วครับตอนนี้เหลือคลิปเป็นรถแล้ว เฮ้ย ชิบหายแล้วไอ้ฮัท เคี้ยวไม่ถึงอีกเคี้ยวไม่พออ๋อ ไปทันอยู่นะ เอาละคนไทยไฟเดียวกูตื่นเต้นอีกแล้ว ไม่รู้อะ โดด
Beauty
ไปแล้ววันหนึ่ง
in form.
วัดดิคนไทยไฟเดียว ไม่พอว่ะ คนไทย รอเลยอะรอดักยกปุ๊บกูเข้า แต่ไฟฟ้าเราช็อตอยู่ไฟฟ้าเราช็อตอยู่ แต่ไม่เจ็บเลยว่ะ เอาแล้วมียกไหม มียกหรือไม่ ไม่ตัวปัญหา
Stay tuned for more beauty and skincare tips.
ตาย ว้าเรียบร้อยตรงนี้ไง โดดแปดขยำ สวยงาม ดักได้นะดักได้นะดักได้นะ โอ้โหโดดเข้ายีน่าโคตรแรงเลยว่ะ โอเค Dark Slayer ตัวที่3นะครับผมเกมนี้3ไม่ได้ ขอบคุณ10 บาทนะครับปกติ stream มานะ มาไม่ตรงเวลาครับ มาไม่ค่อยตรงเวลาเท่าไหร่ เอาเลยเว้ยกลางฟรีเว้ย ผมลุยมา1 2 3
Feeling it?
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาขังผมสวยละ ฮาเตะโฟกัสฮาเตะ จบได้จบจบได้จบ โอ้โหเกมนี้ โอ้ rate ผมเปลี่ยนนะตอนแรกผมออกโบเคนใช่ไหม แล้วก็ ยูเรียแบน ต้นเกมนะมาเล่นต้นเกมพอ late อะผมเอาเจาะ40แล้วก็เปลี่ยนยูเรียแบนมันรับไม่ไหวเป็นเวท2ตัว ประมาณนี้นะครับ